โอ้โหท่านผู้ชมขับ อาร์ สิบห้า ไปรับแฟนไปกินส้มตำนะครับวันเดียวคนดู สามพัน กว่านะครับมีคนดูคลิป อาร์ สิบห้า เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปขับรถกันอีกนะครับ อาร์ สิบห้า ไปขับรถเล่นในบ้านบึงหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคไป <laughs> คันนี้ดีกว่า คันนี้น้ำมันเหลือสี่ขีดนะครับเติมไว้เมื่อวานนะครับ อันนี้ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดก็จอดไว้ก่อนนะครับเวลาไปเที่ยวไหนไกลๆก็เอาศูนย์เจ็ดนะครับเมื่อเช้าไปส่งแฟนก็เอาศูนย์เจ็ดไปส่งนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ เอ่อมาขี่รถเล่นกันหน่อยนะครับตอนเย็นๆนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมหิวนะครับผมออกมาหาอะไรกินนะครับก็เลยเอากล้องออกมาด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเหมือนกัน นะ เจอเพื่อนแล้วไม่ใช่เพื่อนเรานะครับแต่ว่าเป็น อาร์ สิบห้า เหมือนกันนะ หุย ตำรวจ ตำรวจโบกจราจรนะครับ ซ้อนสามหมวกกันน็อกไม่ใส่ก็เขาก็ไม่จับนะครับเขามาโบกรถ <coughs> แต่เราไม่รู้จะไปไหนดีนะครับเราไปหาอะไรกินนะครับ เอ่อคลิปแนวไหนที่คนดูจะชอบดูนะครับก็คงจะเป็น อ่าที่เขาขอกันมานะครับก็จะเป็นพวกแกล้งแฟนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยชอบแกล้งแฟนนะครับ ยังไม่เคยแกล้งเลยนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ กลัวโดนด่า <laughs> กลัวโดนด่านะครับแกล้งแรงไปแต่กลัวโดนด่าที่มีคนดูเยอะๆนะครับเห็นช่องอื่นก็ทำกันนะครับหาสาวๆนะครับหาไบกี้อะไรอย่างนี้นะครับคนขับรถ <laughs> พิมพ์นิยมอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศการขี่รถเล่นชิวๆนะครับในอำเภอบ้านบึงนะครับ ชิวๆหาอะไรกินดีกว่า เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องเอ่อส่องสาวนิดนึงนะครับ ผมว่ามันมีเทคนิคง่ายๆนะครับที่จะไปถ่ายเขาได้เนี่ยก็คือ อืมทำเป็นไม่รู้ทางนะครับแล้วก็ไปถามทางอะไรเงี้ยเออตรงนี้ไปทางไหนนะผมเพิ่งมาอยู่ใหม่อะไรอย่างนี้นะ <laughs> ใครอยากลองทำก็ไปทำได้นะครับ ช่วงนี้ก็โรงเรียนปิดแล้วนะครับ ปกตินี่ก็เวลานี้ก็ห้าโมงอะเนาะ ก็จะมีนักเรียนมั่งนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่หน้าโรงเรียนบ้านบึง มีมีสองโรงเรียนติดกันเลยนะครับ เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกเหรอ อยู่ในห้องทั้งวันไม่รู้เรื่องเลยนะครับโอ้โหถนนเริ่มเปียก อย่างที่ว่านะครับคลิปที่แล้วเราก็รีวิวท้ายไปนะครับว่ามันเปียกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเจอเจอน้ำฝนบนถนนนี่ก็คือหลังเปียกนะครับก็ หาพื้นแห้งๆไว้นะครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวเรากลับดีกว่านะครับแถวนี้เริ่มถนนเปียกแล้วอุ้ยฝั่งนู้นถนนเปียกว่ะ โอ้ถนนเปียก อยู่ช่องขวาไปก่อนนะฮะช่องขวาแห้ง วันนี้เป็นวันอังคารนะครับแต่ว่าโรงเรียนเขาปิดไปแล้วนะครับก็เย็นๆแบบนี้ก็จะมีลุงลุงป้าป้านะครับ <laughs> เหมือนนายมะขามบอก เอ้ยนายมะขามบอกว่ามันเป็นวันอาทิตย์ <coughs> ก็เลยไม่มีนักศึกษานะครับแต่ว่าแถวนี้ไม่มีนักศึกษานะครับมีแต่นักเรียนนะครับ แต่นักเรียนก็ปิดเทอมอีกอะวันนี้เรามาหาอะไรกินนะครับเราไม่ได้มาตามหาสาวๆนะครับ <laughs> ไม่เคยนะครับไม่ไม่ทำไม่เป็นนะฮะ กินอะไรดีนะที่ต้องไม่รอที่โอ้โหกินหอยทอดดีกว่า กินนี่แหละ <laughs> กินนี่เลยนะครับไม่ต้องรอเอ้ยไม่ต้องเอาไปกินที่บ้านนะครับกินเสร็จก็ไม่ต้องล้างจานสบายสบาย สบายสบายนะครับ กินก็ไปนั่งกินคนเดียวนะครับ เอาหอยทอดทะเลรวมครับ
หอยทอดทะเลรวม
กินนี่นะครับ แก้วไหนดีนะ ชิวๆนะวันนี้ เขาเพิ่งเปิดร้านนะครับ ห้าโมงกว่าๆโอ้ยรถอย่างสวย เดี๋ยววันนี้พากินหอยทอดนะครับ อาสิบห้าพากินหอยทอด เพิ่งล้างมานะครับ ล้างมานิดๆหน่อยๆนะครับก็ ที่ไปสอนล้าง <laughs> ที่พาไปล้างเมื่อคลิปก่อนๆนะครับประมาณสองคลิปคลิปที่แล้วสองคลิปที่แล้วนะครับ พาไปล้างรถมานะครับก็คือเมื่อวานนี่เองร้านนี้ก็มีเราชนะเรารักกันนะครับแต่ว่าของผมหมดไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเรารอหอยทอดก่อนนะครับ
A few moments later.
Two thousand years later.
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กินเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปจ่ายตังค์กันนะครับ เดี๋ยวดูว่ากี่บาทนะครับ ก็อิ่มอร่อยกันเลยทีเดียว เท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้าบาทนะครับ มากินกันได้นะครับ บ้านบึง ปะเดี๋ยวเราก็ไปแซดกันต่อนะครับ <laughs> อันนี้ร้านข้าวแห้งนะครับ ร้านดังในบ้านบึงนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยมากินสักครั้งเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> ขี่รถเล่นเนี่ยดีกว่านะครับ เย็นๆแบบนี้ก็ต้องขี่รถเล่นกันแบบนี้แหละ ไฟเขียว โอ้ย อยู่ๆก็ไฟเหลืองอัมพันธ์ขึ้นมานะ มาไม่ทันไฟเขียวนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่แยก เอ็ม สิบหก นะครับ บ้านบึงนะครับ เอ่อเขาเรียกแยก เอ็ม สิบหก นะครับ ผมก็เรียกแยกโลตัสมาตั้งนาน เอ่อ ตรงไปเนี่ยไปสัตหีบระยองได้นะครับ ทางนี้ก็ไปได้นะครับ ทางนี้ก็ไปเข้าอำเภอแกลงนะครับ อุ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มล้อทอง <laughs> กลุ่มเดียวกันปะเนี่ย เราซิ่งหน่อยนะครับ แมนแมนดูนะครับ quickshifter นะครับ อืมไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ มอมหน่อยมอมหน่อย <laughs> นานๆทีจะได้ออกมาซิ่ง อาร์ สิบห้า นะครับ ระวังสิบล้อด้วย <laughs> ประมาณนี้นะครับพอละ เย็นๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าออกมาขับขี่รถเล่นนะครับ แต่จริงๆก็ไม่แนะนำให้ขับรถเร็วกันนะครับ ขับรถเร็วก็ มีอุปกรณ์ safety ให้ครบนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวกลับกันแล้วนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวกลับกันแล้วนะครับ มาขี่รถเล่นกันนิดนึงนะครับ วันวัน วันวัน บังผมหน่อย ไป โอเค กลับมาถึงแล้วนะครับ ก็ไปบิดรถมาสัก สองสาม ยูเทิร์นนะครับ หรือว่าสองยูเทิร์นไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้ดูเลย โอ้ ติดไฟแดงอีกแล้ว เจอแต่ไฟแดงนะ <laughs> ถ้าเป็นพี่มะขามนี่เป็นไฟเขียวไปแล้ว อ๋อ ตำรวจไปแล้วนะครับ เมื่อกี้กดยืนไฟจราจรอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะ ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้วเอ่ย ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ สิบเจ็ดห้าสิบห้า นะครับ ออกไม่ได้โควิดมา <laughs> ปิงปองนะครับ เมื่อกี้ผมไปกินหอยทอดนะครับ แล้วก็เช็คอินนิดนึงนะครับว่าออกไหนดีนะครับ <laughs> แล้วก็มีปิงปอง อาร์ วัน นะครับ ที่ขับ อาร์ วัน สีน้ำเงินอ่ะ มาคอมเมนต์ว่าออกไม่ได้โควิดมานะครับ เขาก็อยู่แถวนี้เหมือนกันนะครับ บ้านบึง แล้วก็มีพี่พอใจไรเดอร์นะครับ มาคอมเมนต์ว่ารถพี่ อาร์ วัน ใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้ครับ อาร์ วัน <laughs> ผมก็เลยบอกไปว่าใช่แล้วครับ เครื่องยนต์ ซี พี ไข่ไก่นะครับ <laughs> จริงๆ จริงๆ อาร์ วัน มันเครื่อง ซี พี โฟร์ นะครับ นะ นะ มีคนขับเยอะเหลือเกินนะครับ อาร์ สิบห้า นะ คันเดิมที่เราเจอเมื่อตอนนั้นแหละ <laughs> แต่ว่า อาร์ สิบห้า เนี่ยเป็นรถที่คนขับเยอะจริงๆนะครับ ไม่เถียงเลย ใครบอกว่าเป็นรถยอดนิยมก็ได้นะครับ รถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่เป็นที่นิยมมากเลยนะครับ อาร์ สิบห้า เนี่ย นี่ไงมีร้านขายทุเรียนอีกแล้ว หมอนทองระยองฮิ แต่ขายบ้านบึงชลบุรีนะครับ ก็น่าจะ import มาเลยนะครับ import จากระยองมาเลยนะครับ <laughs> อืม ได้กลิ่นเลยอะทุเรียน เป็นผลไม้ที่โปรดปรานนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็ขี่รถเล่นกันสักสองรอบนะครับ แล้วก็ กลับห้องกันแล้วนะฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ